ลูฟี่ไม่ใช่พระเอกพลังเทพเจ้าสุดขี้โกง เทพนิกะก็แค่พลังไม่ใช่ความเก่งทั้งหมด คลิปนี้มีเนื้อหาอ้างอิงบางส่วนสปอยจนถึงจบศึกภาควาโนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นซีรีส์ วันพีช Talk ซีรีส์ที่เราจะมาคุยกันสบายๆในเรื่องราวของ One Piece มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็อย่าได้ถือสานะครับและเนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้ก็เกี่ยวข้องกับพลังเทพนิกะเกียร์ 5 ของลูฟี่พลังที่ใครต่อใครก็บอกว่าเป็นพลังผลปีศาจที่สุดแสนจะขี้โกงแล้วก็แข็งแกร่งแบบสุดๆไร้เทียมทานใครก็ตามที่ครอบครองพลังนี้ก็เท่ากับว่าแทบจะต้องยกตำแหน่งเจ้าแห่งโจรสลัดให้เลย คลิปนี้เราก็จะมาคุยกันแบบเจาะลึก ว่าพลังผลมนุษย์รูปลักษณ์เทพนิกะจะแข็งแกร่งแล้วก็ขี้โกงมากกว่าผลอื่นจริงๆนะหรือแล้วในโลกวันพีชมีพลังไหนที่ขี้โกงกว่าหรือไม่สรุปแล้วลูฟี่เก่งเพราะตัวเองหรือว่าเก่งเพราะใช้พลังผลปีศาจสุดขี้โกงแล้วทำไมรัฐบาลโลกถึงต้องการและตามหาผลปีศาจนี้มาตลอด800ปีและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครเข้ามาได้ส่วนเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกแค่เข้ามารับชมกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆและก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงว่าหากเนื้อหาในคลิปนี้บังเอิญกระทบต่อการตีความเนื้อเรื่องความเชื่อของเพื่อนๆท่านใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับผมนะครับคิดว่าการอ่านการ์ตูนความสนุกมันไม่ใช่เพียงแค่การอ่านเนื้อเรื่องเอาสนุกก็เพียงเท่านั้นแต่สิ่งที่มันมีมากกว่าก็คือการได้แลกเปลี่ยนมุมมองซึ่งกันและกันระหว่างเพื่อนนักอ่านด้วยกันจงอย่าได้เชื่อเพราะคนพูดเป็นใครต่อให้ผมบอกว่าผมเป็นเพื่อนอาจารย์โอดะก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อขอให้ทุกคนฟังด้วยเหตุและผลแล้วก็ตัดสินด้วยความคิดของตัวเพื่อนๆเองครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าพลังเทพนิกะหรือว่าเกียร์ 5 ของลูฟี่ก็ถูกเปิดเผยออกมานะครับในศึกการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และไคโดที่เกาะวาโนคุนิการต่อสู้ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากมากๆของลูฟี่เพราะว่าไคโดถือเป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากๆความแข็งแกร่งของไคโดถึงขนาดถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกถ้าเป็นการต่อสู้กัน1ต่อ1แล้วก็ไคโดจะไม่มีวันพ่ายแพ้แน่ๆเรียกว่านะครับการใช้คำว่าสิ่งมีชีวิตเป็นสิ่งยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าไคโดแข็งแกร่งมากมายขนาดไหน เป็นคำพูดที่บอกเป็นนัยๆว่าไคโดแข็งแกร่งยิ่งกว่าคนยักษ์แข็งแกร่งยิ่งกว่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดแข็งแกร่งยิ่งกว่าสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดพูดอีกอย่างก็คือเป็นคำสรรเสริญเยินยอว่าแข็งแกร่งที่สุดใน3โลกนั่นแหละและบทสรุปของการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และไคโดผู้ที่สามารถเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก็คือลูฟี่นั่นเองแล้วสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของการต่อสู้ในครั้งนี้ก็คือการเข้าสู่สภาวะเกียร์ 5 ของลูฟี่ซึ่งเป็นการใช้ความสามารถในการตื่นของผลปีศาจเปลี่ยนร่างกายของตัวเองเป็นสีขาวบริสุทธิ์และมีพลังการต่อสู้ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากรวมถึงรูปแบบการต่อสู้ก็มีความอิสระมากยิ่งขึ้นจนแม้แต่ไคโดสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ยังถึงกับตกใจในความเก่งกาจและรูปลักษณ์ของลูฟี่ที่เปลี่ยนไปเพราะตามปกติแล้วผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามิเซียไม่น่าที่จะแปลงร่างได้แต่ของลูฟี่กลับแปลงร่างได้แบบคุณสมบัติของสายโซออนแล้วก็สามารถเปลี่ยนบริเวณรอบๆให้กลายเป็นยางได้ด้วยแบบการตื่นของผลปีศาจสายพารามิเซียและสาเหตุที่เป็นแบบนั้นนั่นเป็นเพราะว่าความเป็นจริงแล้วผลปีศาจสายพารามิเซียผลยางโกมุกโกมุกที่ลูฟี่กินไปมันคือผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาผลมนุษย์รูปลักษณ์เทพนิกะที่รัฐบาลโลกทำการเปลี่ยนชื่อผลปีศาจนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อ800ปีก่อนเพื่อไม่ให้ใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของมัน เทพนิกะคือเทพสีขาวบริสุทธิ์ที่มีร่างกายเป็นยางคอยสร้างรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับผู้คนในทุกที่ที่เขาไปจนผู้คนขนานนามเขาว่าเทพแห่งการปลดปล่อยร่างกายที่เป็นยางของเทพนิกะจะทำให้รูปแบบการต่อสู้สามารถพลิกแพลงได้ดั่งใจเกินกว่าที่ใครๆจะคาดคิดได้เป็นพลังเทพที่สุดแสนจะบ้าบอแล้วก็กวนประสาทแบบสุดๆเพียงแต่ว่ารูปลักษณ์และพลังที่แท้จริงของเทพนิกะจะออกมาตอนที่พลังของผลปีศาจตื่นแล้วเท่านั้นถ้าตอนที่ยังไม่ตื่นก็เป็นเพียงแค่เปลี่ยนร่างกายของผู้ใช้ให้มีคุณสมบัติเป็นยางแต่พอพลังตื่นแล้วจะทำให้สามารถใช้ความสามารถของยางได้อย่างอิสระแล้วก็เต็มประสิทธิภาพได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมากนี่คือคำบอกเล่าเรื่องพลังเทพนิกะจากปากของ5ผู้เฒ่าผู้นำของรัฐบาลโลกและคราวนี้นะครับเราก็มาดูผลลัพธ์จริงๆที่เกิดขึ้นของพลังเทพนิกะว่าทำอะไรได้บ้างเมื่อลูฟี่ใช้พลังการตื่นของผลปีศาจจะทำให้ร่างกายของลูฟี่เปลี่ยนเป็นสีขาวบริสุทธิ์กลายร่างเป็นเทพนิกะอย่างสมบูรณ์ขอบเขตและศักยภาพของร่างกายที่เป็นยางเพิ่มมากขึ้นสามารถขยายขนาดร่างกายได้โดยที่ไม่ต้องเป่าลม การเคลื่อนไหวในรูปแบบของยามก็มีความอิสระมากยิ่งขึ้นสามารถเคลื่อนไหวในวิถีเส้นโค้งไปมาได้อย่างอิสระไร้กฎเกณฑ์โดยไม่ต้องอาศัยแรงดีดตามธรรมชาติแบบปกติก็ได้สไตล์การต่อสู้ก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานอารมณ์คล้ายๆกับวิชาหมัดเมาที่ดูเหมือนกับไม่เอาจริงแต่ว่าที่จริงกำลังเอาจริงนั่นแหละ นอกจากคุณสมบัติของร่างกายที่เป็นยางจะเพิ่มมากขึ้นจนเกินขีดจำกัดแล้วร่างของเทพนิกะก็ยังสามารถเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมจุดสัมผัสที่โดนให้มีคุณสมบัติเป็นยางได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นร่างกายของคู่ต่อสู้หรือว่าบริเวณพื้นดินรอบๆเรียกได้ว่าผลลัพธ์ของการใช้พลังเทพนิกะของลูฟี่สมกับคำกล่าวอ้างของ5ผู้เฒ่าว่านี่คือพลังผลปีศาจที่แข็งแกร่งแบบสุดๆเพราะร่างตื่นของผลปีศาจเทพนิกะเพิ่มพลังและศักยภาพในการต่อสู้ให้กับลูฟี่เป็นอย่างมากจนถึงกับสามารถต่อสู้เอาชนะไคโดสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้เลยแถมในระหว่างต่อสู้ก็เหมือนกับว่าอัดไคโดอยู่ฝ่ายเดียวด้วยถ้าดูเผินๆแล้วนะครับนี่คือพลังผลปีศาจที่สุดแกร่งไร้เทียมทานจริงๆนั่นแหละพอรวมเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดเข้าด้วยกันทั้งผลลัพธ์ของชัยชนะลูฟี่ทั้งความต้องการของรัฐบาลโลกก็ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของผลมนุษย์รูปลักษณ์เทพนิกะหรือว่าผลยางเดิมที่ลูฟี่กินไปก็ยิ่งดูแข็งแกร่งไร้เทียมทานไร้พ่ายเป็นผลปีศาจสุดแสนจะขี้โกงที่มีทั้งพลังในการแปลงร่างแบบโซออนและการตื่นของพารามิเซียที่สามารถเปลี่ยนสภาพแวดล้อมได้โดยเฉพาะกับนิยามอิสระทำอะไรก็ได้ที่ดูเหมือนกับว่าทำได้ทุกอย่างไม่ต้องสนกฎเกณฑ์อะไรทั้งสิ้นถ้าจะพูดอีกอย่างก็คือ OP แบบสุดๆนั่นเองจนกลายเป็นว่าขัดกับภาพลักษณ์ของลูฟี่ที่ถูกนำเสนอมาโดยตลอดว่าเป็นตัวเอกที่ใช้พลังยางธรรมดาธรรมดาที่ดูไม่เก่งทำการต่อสู้ฝ่าฟันการผจญภัยต่างๆจนสามารถเป็นโจรสลัดที่เก่งกาจได้กลายมาเป็นตัวเอกพลังเทพเจ้าสุดยอด VIP ตั้งแต่แรกที่ทุกอย่างหมุนรอบตัวเก่งเพราะทุกอย่างถูกจัดสรรไว้แล้วให้ได้วันพีชอย่างแน่นอนตั้งแต่แรกแค่ลูฟี่เดินทางไปเรื่อยๆไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรก็คงได้วันพีชมาแน่ๆและจากที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่มี3ประเด็นที่น่าสนใจของพลังเทพนิกะที่เราน่าจะนำมาพิจารณากันนั่นก็คือ 1. ประเด็นเรื่องความโกงของพลัง 2. ประเด็นเรื่องความสำคัญต่อรัฐบาลโลก 3. ประเด็นเรื่องความเก่งที่แท้จริงของลูฟี่ มาที่ประเด็นความโกงของผลปีศาจกันก่อน ถ้าเราตัดเรื่องรูปลักษณ์สีขาวบริสุทธิ์และชื่อของผลปีศาจที่มีชื่อของเทพเจ้าออกไปเราจะพบว่าพลังการตื่นของผลปีศาจก็คือการเพิ่มศักยภาพของร่างกายที่เป็นยางให้มีสูงขึ้นจากเดิมที่มีข้อจำกัดในการใช้งานที่ค่อนข้างเยอะการตื่นของผลปีศาจทำให้ลูฟี่สามารถยืดมือปล่อยหมัดออกไปได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องอาศัยแรงดีดแบบสมัยก่อนสามารถขยายขนาดได้โดยที่ไม่ต้องเป่าลมเข้าไปสามารถหักเลี้ยวร่างกายได้อย่างอิสระมากขึ้นถ้าพูดกันให้เห็นภาพนะครับลูฟี่สามารถยืดมือปล่อยหมัดวิถีโค้งไปมาได้เหมือนกับงูที่เลื้อยไปมาแล้วก็ยังมีความสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งที่สัมผัสให้กลายเป็นยางได้ซึ่งรูปแบบการตื่นของผลปีศาจเป็นเหมือนกับที่เพื่อนๆหลายๆคนคิดเอาไว้ ก็คือการเพิ่มศักยภาพของพลังยาง แล้วก็การเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมให้กลายเป็นยางได้แบบสายพารามิเซีย นี่ถ้าไม่บอกว่านี่คือผลปีศาจสายโซออน ผลมนุษย์ รูปลักษณ์เทพนิกะ ทุกคนก็คงคิดว่านี่คือการตื่นของผลยางทั่วๆไปนั่นแหละ ส่วนร่างสีขาวบริสุทธิ์ของลูฟี่ก็คงเป็นเพียงแค่รูปลักษณ์เหมือนกับเกียร์ก่อนหน้าที่ต่างก็มีรูปลักษณ์ภายนอกแตกต่างกันไป รูปลักษณ์สีขาวบริสุทธิ์ของเทพเจ้านิกะ ถ้าเราลองพิจารณากันดูดีๆแล้วนะครับ แทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการต่อสู้สักนิด แตกต่างจากการแปลงร่างรูปลักษณ์อื่นๆของผลปีศาจสายโซออน ที่มีทั้งเขี้ยวเล็บ มีปีกบิน มีพละกำลัง มีความสามารถของสัตว์ตัวนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นไคโด ตอนที่แปลงร่างเป็นมังกรแล้ว สามารถบินได้ พ่นไฟได้ ใช้ลำตัวสร้างลมพายุก็ได้ ใช้ครีบสร้างการโจมตีแบบเท้าวายุก็ได้ นี่ยังไม่รวมกับขนาดของร่างกายที่ใหญ่โตน่าเกรงขาม และเกล็ดของมังกรที่แข็งแบบสุดๆ ส่วนการเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมให้กลายเป็นยาง เทพนิกะก็สามารถทำได้เพียงแค่บริเวณรอบๆ เพียงจุดเล็กๆ ที่ตนเองสัมผัสเท่านั้น อย่างเช่นตัวของคู่ต่อสู้ที่เวลาโดนต่อยก็จะยืดเหมือนกับยางออกไป หรือการดึงพื้นเพื่อมาป้องกันการโจมตี แต่ไม่สามารถเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมเป็นวงกว้าง ให้กลายเป็นยางได้ แบบพวกสายพารามิเซีย อย่างเช่นโดฟามิงโกหรือคาตาคุริ ที่เปลี่ยนทั้งเมืองให้กลายเป็นด้าย และก็เปลี่ยนบริเวณทั้งหมดให้กลายเป็นขนมโมจิ ความอิสระไร้กฎเกณฑ์ทำได้ทุกอย่างของเทพนิกะ คือความอิสระที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของร่างกายที่เป็นยาง ไม่ใช่ความไร้กฎเกณฑ์แบบไม่มีเหตุมีผล การจับสายฟ้าได้ก็เป็นไปได้เพราะว่าร่างกายเป็นยาง การที่จะวิ่งบนอากาศได้ก็ใช้หลักการเดียวกันกับเดินชมจันทร์ ไฟที่เกิดขึ้นก็เกิดจากการใช้ความเร็วในการเสียดสี และถ้าเราจะวัดเรื่องความเป็นอิสระในการใช้พลิกแพลงในการต่อสู้ พลังเทพนิกะถึงจะสามารถเคลื่อนไหวได้หลากหลาย แต่ในเรื่องนะครับก็มีให้เห็นคนที่มีพลังเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ไม่แพ้เทพนิกะเลย คนคนนั้นก็คือคาตาคุริ ผู้กินผลโมจิเข้าไป ร่างกายของคาตาคุริสามารถเปลี่ยนเป็นขนมโมจิที่ไม่มีรูปร่างได้อย่างอิสระ การตื่นของผลปีศาจก็สามารถเปลี่ยนบริเวณรอบๆให้กลายเป็นขนมโมจิได้ สามารถทำการสร้างขนมโมจิเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ ถ้าจะสร้างร่างกายที่ใหญ่โตแบบที่เทพนิกะทำก็น่าจะสามารถทำได้ สร้างมือให้มีหลายๆมือก็ทำได้ด้วย เรียกได้ว่าความสามารถครอบคลุมของผลปีศาจครบเครื่องมากกว่าเทพนิกะด้วยซ้ำ เพราะมีคุณสมบัติรวมของทั้งสายพารามิเซีย โซออน แล้วก็โลเกียเลย ถ้าเราจะพูดกันแบบชัดๆ การตื่นของผลมนุษย์ รูปลักษณ์เทพนิกะก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากการตื่นของผลปีศาจอื่นๆเลย ความสามารถในการเปลี่ยนบริเวณที่สัมผัสให้เป็นยาง ก็คือความสามารถของเทพนิกะ ก็เหมือนกับมังกรที่มีความสามารถในการพ่นไฟบินได้ สร้างลมพายุนั่นแหละ ยิ่งถ้าพิจารณากันลึกๆแล้ว ผลเทพนิกะยังดูมีความสามารถโดยรวม ด้อยกว่าผลปีศาจบางผลด้วยซ้ำ ถ้าจะนิยามนะครับว่าผลเทพนิกะคือผลปีศาจสุดแสนขี้โกง มีอิสระในการทำอะไรก็ได้แบบไร้กฎเกณฑ์ สำหรับผมมีกรณีเดียวก็คือ พลังเทพนิกะสามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้กลายเป็นเพชรแต่ยังคงมีความยืดหยุ่นแบบยาง สามารถเปลี่ยนมือตัวเองให้กลายเป็นมีดแล้วก็สร้างปีกให้ตัวเองบินได้และสามารถพ่นไฟสร้างสายฟ้าออกจากร่างกายได้เลย ทำทุกอย่างได้อย่างอิสระไม่ต้องอิงพื้นฐานการเป็นยางดั้งเดิมถ้าทำได้แบบนั้นจริงๆเรียกได้ว่านี่คือความสามารถที่สุดแสนจะขี้โกงแล้วก็เทพแบบสุดๆไปเลยแต่ร่างเทพนิกะในความเป็นจริงแล้วก็ยังคงมีร่างกายเป็นยางยังคงแพ้การโจมตีแบบเฉือนอยู่และการที่พลังของเทพนิกะดูแข็งแกร่งแล้วก็เก่งกาจนั่นเป็นเพราะว่าลูฟี่ที่เป็นผู้ใช้พลังต่างหากที่ทำให้พลังการตื่นยิ่งทวีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นทั้งการใช้ฮาคิเกาะและฮาคิราชันเข้าคุมร่างกายเพื่อใช้ในการต่อสู้การออกแบบรูปแบบการโจมตีที่สุดแสนจะเต็มไปด้วยจินตนาการพลังของผลปีศาจในเรื่องวันพีชมันไม่ใช่ตัววัดคุณค่าความเก่งของตัวละครแต่เป็นเพียงแค่ทักษะหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาให้กับผู้ใช้พลังได้ทำการเลือกใช้ในการต่อสู้ก็เพียงเท่านั้นสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ยังคงวัดกันด้วยฝีมือประสบการณ์จังหวะและพลังชีวิตเหมือนกับไคโดนะครับที่ตอนแรกก็ตื่นตกใจกับความเร็วแล้วก็พลังของลูฟี่ในร่างเทพนิกะที่เพิ่มขึ้นมารวมถึงจินตนาการในการต่อสู้ที่แปรเปลี่ยนไปได้อย่างอิสระแต่พอไคโดตั้งสติแล้วก็ตั้งตัวติดก็ตอบโต้กลับได้ในทันที พลังเทพนิกะถึงแม้ว่าจะเป็นพลังที่มีความเร็วและก็ความรุนแรงในการโจมตีที่เพิ่มมากขึ้นแต่ก็เป็นพลังที่มีข้อจำกัดเพราะว่ามีเวลาจำกัดในการใช้งานพอใช้เสร็จแล้วร่างกายก็จะหมดแรงกลายเป็นคนแก่ไปชั่วคราวการที่จะต้องกระตุ้นหัวใจใช้โหมดเทพนิกะบ่อยๆหรือติดต่อกันในขณะที่ร่างกายยังฟื้นตัวไม่ดีอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้บ่อยๆเพราะการเร่งฟื้นฟูสภาพร่างกายของผลปีศาจสายโซออนน่าจะต้องมีผลข้างเคียงมากๆและสามารถทำการเร่งฟื้นฟูได้เพียงแค่ชั่วคราวเหมือนกับการใช้ยาโดปแต่พอการต่อสู้จบลงก็จะกลับสู่สภาวะปกติตามสภาวะพลังชีวิตเดิม เรื่องนี้นะครับไคโดเองก็น่าจะรู้ดีถึงได้พูดเตือนลูฟี่ไปตอนที่กำลังจะใช้โหมดเทพนิกะอีกครั้งว่าเดี๋ยวก็ตายหรอกส่วนสาเหตุที่ทำให้ลูฟี่เอาชนะไคโดไปได้มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าการระเบิดพลังเทพนิกะเพียงอย่างเดียวแต่มันคือตัวลูฟี่เองที่มีหัวใจไม่ยอมแพ้ต่อสู้เพื่อปกป้องทุกคนนี่คือการต่อสู้ที่มีเงื่อนไขชีวิตของเพื่อนๆเป็นเดิมพัน ลูฟี่ถึงเอาชนะไคโดมาได้ในขณะที่ไคโดเองลึกๆแล้วตัวเขาเองก็ปรารถนาความพ่ายแพ้ซึ่งถ้าลูฟี่นะครับต้องต่อสู้กับไคโดด้วยเงื่อนไขนี้ไม่ว่าจะกี่ครั้งลูฟี่ก็คงจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แต่ถ้าลูฟี่ต้องต่อสู้กับไคโดในเงื่อนไขอื่นอย่างเช่นการประลองตัวต่อตัวที่ไม่มีชีวิตของเพื่อนๆเป็นเดิมพันผลของการต่อสู้อาจจะต่างออกไปก็เป็นได้เพราะว่าลูฟี่ร่างเทพนิกะถึงแม้ว่าจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีรูปแบบการต่อสู้ที่คาดเดาได้ยากแต่เพียงเท่านี้ไม่สามารถทำให้เอาชนะนักสู้ที่เก่งๆมีประสบการณ์มากมายได้ง่ายๆแน่ๆการที่ไคโดเสียท่าง่ายๆในช่วงแรกก็เป็นแค่ช่วงจังหวะเวลาหนึ่งของทั้งหมดก็เท่านั้นเพราะถ้าเราไปดูดีๆแล้วนะครับการโจมตีครั้งสุดท้ายที่เป็นการวัดพลังใจกัน ไคโดเลือกที่จะหลบก็ได้ แต่กลับเลือกที่จะรับการโจมตีที่แลกมาด้วยชีวิตของลูฟี่ นี่ก็คือการให้เกียรติลูฟี่ในแบบฉบับไคโด สุดท้ายไคโดก็พ่ายแพ้ไป เพราะพลังใจของลูฟี่ที่ต้องการจะปกป้องทุกคน พลังเทพนิกะที่เพิ่มเข้ามา ก็เหมือนกับในเกมต่อสู้ ถ้าใครเคยเล่นเกมมาจะพอนึกภาพออก ที่ก็จะมีตัวละครหลากหลาย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งความสามารถที่แตกต่างกันนี้ ไม่ได้เป็นตัววัดความเก่งกาจของแต่ละตัวละคร ต่อให้ใช้ตัวละครบอสใหญ่ของเกม ก็ไม่ได้หมายความว่าจะชนะเพื่อนเราอีกคน ที่ใช้ตัวละครที่ดูธรรมดาธรรมดาได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือการบังคับตัวละคร ถ้าเพื่อนของเราเป็นคนที่เล่นเกมเก่งกว่า ต่อให้เราใช้ตัวละครบอสใหญ่มีพลังสูงสุด สุดแสนจะขี้โกงเราก็สามารถแพ้ได้ ท่าไม้ตายของแต่ละตัวละคร ก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกจังหวะ จะมาใช้แบบมั่วๆซั่วๆไม่ได้ คนที่เล่นเกมเก่งๆจะรู้ดีถึงจังหวะการใช้ว่าจะใช้ยังไงให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะถ้าหากว่าใช้แล้วคู่ต่อสู้ไม่ตาย คนที่จะแพ้ก็คือตัวเรานั่นแหละ ซึ่งในการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และไคโด ก็เรียกได้ว่าลูฟี่สามารถกดพลังท่าเทพนิกะได้ถูกเวลาพอดี คราวนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นของรัฐบาลโลก ในเมื่อพลังเทพนิกะก็ไม่ได้แตกต่างจากผลปีศาจอื่นๆทั่วๆไป แล้วทำไมรัฐบาลโลกถึงต้องการและก็เฝ้าตามหามันมาตลอด 800 ปีล่ะ คำตอบของเรื่องนี้นะครับ ก็อยู่ที่การกระทำของรัฐบาลโลก และก็กลุ่ม5ผู้เฒ่า ที่พยายามปกปิดเรื่องราวร้อยปีแห่งความว่างเปล่า และเรื่องราวทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับจอยบอย จอยบอยคือคนที่ถูกขนานนามว่าเทพนิกะ เทพแห่งการปลดปล่อยในอดีต ซึ่งก็คงไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เขาก็คือผู้ใช้ผลปีศาจเทพนิกะในสมัยอดีตนั่นแหละ การที่รัฐบาลโลกปกปิดชื่อจริงของผลปีศาจและต้องการจะตามหาผลปีศาจของจอยบอย เหตุผลก็มีเพียงแค่อย่างเดียว ก็คือต้องการนำมันมาเก็บไว้เฉยๆ ไม่ต้องการให้ใครกิน ไม่ต้องการให้ผลปีศาจไปเกิดอยู่ในโลกภายนอก เพราะปัญหาคงเป็นเรื่องยุ่งยาก ถ้าหากมีคนกินแล้วเกิดปลุกพลังเทพนิกะขึ้นมาได้ แล้วจะทำให้ผู้คนนึกถึงเรื่องราวของจอยบอย ที่ตัวเองพยายามปกปิดมาโดยตลอด แล้วทำไมภารกิจที่สำคัญแบบนี้ถึงไม่ให้คนเก่งๆไปจัดการดูแลล่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่าตลอด 800 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีใครปลุกพลังผลเทพนิกะขึ้นมาได้เลย และในช่วงเวลา 800 ปีก็คงมีหลายครั้งที่รัฐบาลโลกได้ผลเทพนิกะมาไว้ในมือ แต่สุดท้ายแล้วก็มีเหตุให้ผลนี้ต้องหลุดมือไป เป็นแบบนี้บ่อยๆจนเป็นเรื่องปกติ นี่คือภารกิจสำคัญก็จริงนะครับ แต่ลำดับความสำคัญก็ไม่ถึงขั้นกับต้องทำให้สำเร็จเร่งด่วนณปัจจุบันทันทีก็ได้ เพราะถ้ารอเวลาดีๆ เดี๋ยวก็ได้ผลปีศาจผลนี้ไปเอง ไม่จำเป็นต้องรีบ งานของรัฐบาลโลกมีตั้งหลายเรื่อง ที่สำคัญกว่าจะมาทุ่มกำลังทุกอย่างตามหาผลปีศาจที่ไม่เคยตื่นมาตลอด 800 ปี ก็ดูจะตื่นตระหนกเกินไป ซึ่งการเปลี่ยนชื่อให้กับผลปีศาจแบบที่ผ่านมาก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้คนไม่รู้จักตัวตนของจอยบอยแต่ว่าปัญหาของรอบนี้ก็คือผู้ที่กินผลปีศาจไปก็คือลูฟี่แล้วลูฟี่ก็ดันปลุกพลังเทพนิกะออกมาได้แถมรูปของเทพนิกะก็ยังกระจายไปทั่วโลกในใบประกาศจับอีกก็เลยเป็นปัญหาให้วุ่นวายไปกันใหญ่เอาละครับคราวนี้แล้วก็มาสรุปกันพลังของผลปีศาจเทพเจ้านิกะก็ไม่ต่างกับผลปีศาจทั่วๆไปที่ต่างก็มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไม่ได้เก่งโอเวอร์ยิ่งกว่าผลปีศาจใดๆทั้งสิ้นเป็นผลปีศาจสายโซออนรูปลักษณ์เทพเจ้าสีขาวที่พอตื่นแล้วเพิ่มศักยภาพให้กับร่างกายที่เป็นยางและมีพลังพิเศษของเทพที่แสนจะน้อยนิดก็คือการเปลี่ยนจุดที่สัมผัสให้เป็นยางได้ซึ่งความเก่งทั้งหมดของผลปีศาจก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้ล้วนๆในอดีตผู้ใช้ก็คือจอยบอยส่วนในปัจจุบันผู้ใช้ก็คือลูฟี่ผลปีศาจดังๆที่เป็นที่ต้องการของผู้คนไม่ใช่ดังและเป็นที่ต้องการเพราะความสามารถของผลปีศาจทั้งหมดแต่เป็นเพราะคนใช้ต่างหากที่ทำให้ผลปีศาจผลนั้นโด่งดัง เหมือนกับดาบในตำนานบางเล่มที่ความจริงแล้วก็คงเป็นดาบธรรมดาธรรมดาแต่เพราะคนใช้เก่งมากดาบเล่มนั้นก็เลยกลายเป็นดาบในตำนานไปด้วยส่วนรัฐบาลโลกที่ต้องการผลมนุษย์รูปลักษณ์เทพนิกะเป็นเพราะว่าต้องการนำมันมาเก็บไว้ไม่ให้ใครกินเพราะไม่ต้องการให้ผู้คนนึกถึงเรื่องราวของจอยบอยลูฟี่ก็ยังคงเป็นลูฟี่แบบเดิมเป็นคนที่ใช้พลังยางที่ดูไม่เท่ใช้ความพยายามในการต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดไม่เปลี่ยนแปลงส่วนผลปีศาจเทพนิกะเทพเจ้าสีขาวบริสุทธิ์ที่มีร่างกายเป็นยางเทพผู้นำรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแก่คนรอบข้างก็คือผลปีศาจที่เหมาะสมกับลูฟี่แบบสุดๆชื่อนั้นสำคัญชะไหนในเมื่อสุดท้ายแล้วลูฟี่ก็ยังคงเป็นยางเหมือนเดิมและเรื่องราวในคลิปนี้ก็ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบเรื่องราวในคลิปนี้แล้วก็อย่างที่บอกในตอนต้นคลิป หากเนื้อหาในคลิปนี้ขัดแย้งกับการตีความของเพื่อนๆท่านใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยผมก็เป็นเพียงแค่นักอ่านคนหนึ่งที่มีฐานะเท่าเทียมกันกับเพื่อนๆก็เพียงเท่านั้นแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านมากครับ